สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแต่พาคุณผู้ชมเนี่ยมารับลมทะเลกันที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะเห็นสวยๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ เพราะว่าเตยตามมาให้กำลังใจหนุ่มๆในการแข่งขัน Beach Battle ค่ะ เป็นหนุ่มหล่อสองทีมนะคะ ทีมแรกคือทีมฮอร์โมนทีมที่สองคือทีม Love Sick ค่ะแอบแค่ฟังชื่อเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทั้งหล่อทั้งแซ่บขนาดไหนเตยยังเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเชียร์ทีมไหนดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามไปหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ มาพบกับทีมแรกกันก่อนเลยนะคะ กับหนุ่มๆ Love Sick วันนี้เตรียมพละกำลังมาทำกิจกรรมกันแค่ไหนเอ่ย
ครับก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีครับฟิตเนสด้วยเหรอ
ฟิตเนสด้วยเหรอ
แน่นอนดูกล้ามออกัสซะก่อน
ครับเออ
ปกติได้ทำกิจกรรมแบบว่า adventure กลางแบบริมทะเลอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่ค่อยเลยครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาร่วมสนุกหรือออกกิจกรรมแบบกลางแดดอย่างนี้นานแล้วครับ ก็ดีใจมากครับ ตื่นเต้น
มีอะไรอยากบอกกับทีมฮอร์โมนบ้างไหม
ก็เตรียมตัวนะครับ พวกเราไม่ยอมแน่ๆครับผม
เมื่อกี้ฝั่งนู้นเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ยอมแน่นอน
ใช่ พวกเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน เราเตรียมตัวล่วงหน้ามาสองเดือน
ครับ
เราเตรียมอะไรบ้างแบงค์ พูดไปหน่อยดิ
โหกลยุทธ์และวิธีเนี่ย
ครับผม
ถือว่ามาเต็มมากๆครับ ครั้งนี้
คือแบงค์
ถามเมื่อกี้แสดงว่าขอรายละเอียดครับ
เราจะบอกอะไรกับทีมนู้น
ใช่ฮะ ก็จริงๆเราวางแผนมานานครับ แต่วางแผนผิดไปนิดนึง ตอนแรกเข้าใจว่าไปภูเขา
เริ่มแล้วนะคะ เกมแรกชื่อว่าแต่งหน้าพาเพลินนี่เลย โหการแข่งขันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เกมเมื่อกี้นี้เนี่ยขี่ม้าส่งเมืองเรียกว่าเชียร์ไม่ถูกเลยตอนนี้ถึงเกมที่สามแล้วนะคะ ส่งบอลพาเพลินไปดูเลย ผ่านไปสามเกมแล้วเป็นไงบ้างหนุ่ม
เปื้อนครับเละเทะเลยฮะ
ตอนนี้เสมอกันอยู่ครับผม
ทำไมเราเสมออ่ะไหนบอกว่ายอมเขาไม่ได้ไง
ก็เขาก็เก่งอยู่อะ
อ่อยอ่อยให้เขาไปก่อนเสมอไปก่อนแล้วค่อยแซงทีหลังครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เสมออยู่ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าจะชนะ สามศูนย์ ไปเดี๋ยวเข้มข้นเกิน
อ๋อ
เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะไม่ต้องลุ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่า สามศูนย์ เนี่ยจาก ห้า เกมคือเราชนะแน่
อันนี้มีใครเป็นหัวหน้าทีมไหม
จริงๆเราเราไม่มีหัวหน้าทีมฮะ เราแบบว่าปรึกษากัน
ใช่เพราะว่าทีมเราก็สามัคคีกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เราสามัคคีกันมากเลยครับ
ใช่ปะล่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันของ หนุ่มๆทั้งสองทีมเป็นยังไงผลแพ้หรือชนะบอกมาสิ
ก็เสมอกัน
ก็เห็นถึงความเต็มที่ของกัปตันนะฮะ คนแรกเลย โชว์แผลหน่อยเร็ว
เป็นอะไรเป็นอะไร
บาวหินขวดครับหินขวด
อยากถามว่าเล่นละครน้องทุ่มเทแบบนี้ไหม
ไม่ครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเกมมันจะไม่ balance ถ้าเกิดว่าเราไม่เสมอกันจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราต้องทำให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วกีฬามันมีแพ้มีชนะ มันไม่ใช่แบบว่าเราจะต้องเอาชนะตลอดไปถึงพวกเราจะเล่นกันแบบนั้นก็เถอะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเป็นสีสันของเกมไป แต่ว่าเพียงแค่เราทำให้ผู้โชคดียิ้มได้มันโอเคแล้ว
นี่ล่ะ Love Sick
ครับก็รู้สึกดีใจก็สนุกมากครับแล้วก็ได้มามีประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้มาเล่นกับพี่ๆด้วยพี่ๆรุ่นเก่าๆครับในวงการ
รุ่นเก่าๆในวงการด้วย
ผู้มีประสบการณ์มากกว่าในวงการครับก็ดีใจมากๆเลยครับ
ก็เอ่อมันเป็นประสบการณ์ดีๆ ที่ได้ร่วมกับพี่ๆน้องๆครับ แล้วก็รู้สึกดีครับ
อยากจะขอบคุณทั้งสามคนจากฝั่ง Love Sick ด้วย เพราะว่าเราก็แบบไม่เคยได้ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วยกันเลย พอได้มาทำเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นสีสันใหม่ๆดีแปลกๆดีที่พวกเราได้กลับมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็รู้จักกันมากขึ้น ได้มีน้องๆเพิ่มขึ้นอีก สาม คนนะฮะสำหรับผมเป็นพี่ ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้แพ้ชนะก็ไม่สำคัญนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือได้มิตรภาพแล้วก็ประสบการณ์ดีๆกลับไป เพราะฉะนั้นวันนี้เตยแล้วก็หนุ่มๆทั้งหกคนขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่